เอาเรื่องของบ่อนรัชดาจำได้ไหมครับ ครั้งหนึ่ง มีบ่อนหนึ่ง เคยสร้างปรากฏการณ์สะท้านสะเทือนประเทศ ไอ้เจ้าบ่อนเนี่ย สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับแวดวงธุรกิจการพนัน ตำรวจปกติเป็นเด็กรับจ้างเฝ้าบ่อนยกฐานะเป็นเจ้าของบ่อนซะเอง ตำรวจเป็นเจ้าของบ่อนทั้งที บ่อนดังว่ามันต้องสุดๆมันต้องพิเศษมันต้องอภิสิทธิ์มันต้องเหนือกว่าบ่อนทั้งปวง ไม่เช่นนั้น มันก็เสียชื่อเจ้าของบ่อน ไอ้เจ้าบ่อนเนี่ย จำได้ไหมครับ เปิดเย้ยฟ้าท้าดินได้ ก็เพราะมีการอ้างชื่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ในแผ่นดินเยอะแยะกันไปหมดจำได้ใช่ไหม และครั้งแรกเลยไอ้เจ้าบ่อนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าบ่อนรัชดา ไอ้เจ้าบ่อนเนี่ย มันอยู่ที่โคลอนเซ่พระรามเก้า
อืมอืมอืม
พระรามเก้าเนี่ยถนนพระรามเก้ามัน มีอาบอบนวด ระดับ top five ของประเทศอยู่ แห่งหนึ่ง ชื่อโคลอนเซ่จำได้ไหม
อืม
ไอ้โคลอนเซ่เนี่ยเจ้าของก็คือป๋าชื่น
อืม
ป๋าชื่นก็คือป๋าของตำรวจทั้งประเทศ
โอ้
เพราะดูแลตั้งแต่เป็นนายร้อยตั้งแต่จบมาปั๊บป๋าก็ดูแลเลย
อืม
ป๋าชื่นป๋าชื่นโคลอนเซ่
อืม ป่านนี้ก็คงตำแหน่งใหญ่โตกันหมดแล้วเนาะ
หมายถึงคนที่ป๋าเลี้ยงดูแต่ตัวป๋าอยู่ในคุกนะ
คนที่ป๋าดูแลไงอืม อืม
อ่ะโอเค ทีนี้โอ้โห ครั้งแรกไอ้บ่อนรัชดานะมันอยู่ตรงโคลอนเซ่ คือ ทำทีเข้าไป ส่องนวลนางในอ่างน้ำที่หน้าตู้กระจกเผลอๆแวบเดินทะลุขึ้นตึกบ่อนเลย
อ๋อ
หรือขึ้นตึกบ่อน เล่นได้ แหมดูแลน้องๆหน่อย ก็ลงมาก็ทะลุเข้ามาที่ตึกด้านหน้าริมถนนใหญ่ก็ตึกโคลันเซ่ แต่คราวนี้ปรากฏว่ายิ่งเล่นก็ยิ่งเจ๊งหมายถึงคนเจ๊งหมายถึงว่าเจ้าของบ่อนเจ๊ง
อืม
ก็เอาสินแสจากฮ่องกงมาดูเลยนะ
โอ้โหเป่าฮวงจุ้ยเหรอ อืม
ปรับหลายครั้งแต่เอาไม่อยู่ สินแสบอกมันต้องย้าย บ่อนอยู่ตรงโคลันเซ่ไม่ได้
อืม แล้วย้ายไปไหน
โดยหลักฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าขืนยังอยู่ตรงนั้น มีแต่เสียให้กับลูกค้า เจ้ามือไม่ได้
โอ้เจ้ามือไม่ได้ลูกค้าได้ลูกค้าชอบสิ
ในที่สุดนะจึงเกิดการย้าย จากโคลอนเซ่มาอยู่ที่รัชดา
อืม
จำได้ไหมน่าจะย้ายมาอยู่ในซอยรัชดา18หรือยังไงเนี่ย ไอ้ซอยรัชดา18มันเยื้องๆกับโพไซดอน
อืม อือหือพอนึกออก
เยื้องๆกันเลยและไอ้ปากซอยมันเป็นโชว์รูมรถด้วย
อืม
ไอ้ที่บอกว่าที่เรียกว่าซอยมันไม่ใช่ซอยอะไรหรอกเข้าไปนิดเดียวเองไม่กี่เมตรก็ถึงแล้ว
อืม
เขาก็ย้ายจากโคลอนเซ่มาอยู่ตรงนั้นนั่นแหละอยู่ในตรงนั้นนั่นแหละ ในเวลาต่อมา ก็มีคนเอามาแฉที่จริงคนเอามาแฉก่อนเรานะ จำได้ไหมสมัยก่อน เราเคยเอาชิ
อ่าใช่
ปในบ่อน
นั่นแหละที่ทำให้เป็นเรื่องอ่ะ
เราเคยเอาชิปในบ่อนชิปหนึ่งอะเอามาโชว์ออกกล้องเลยนี่ไง
อืม
นี่ชิปจากบ่อนที่เขาเรียกว่าบ่อนอภิสิทธิ์
แล้วจำได้ไหมเกิดอะไรขึ้นจากนั้น
โดนฟ้อง
5 ปีค่ะในการต่อสู้กว่าเราจะ
กว่าจะชนะ
หลุดพ้นมากว่าจะชนะใน
ในชั้นศาลฎีกา
ศาลฎีกานะคะสู้กันมา5 ปีเต็มเดินขึ้นลงขึ้นศาลเดือนเว้นเดือน จำได้แม่นมากชิปนั้นเก็บให้ดีเลยนะอืม
เพ ราะเราไปพาดพิง เจ้าของตำรวจเจ้าของบ่อนบางคนเช่นเดอะโก้เช่นเดอะกิ๊กจำได้ไหมเดอะกิ๊กเดอะโก้
อืม
ตอนนี้อยู่ในคุกดีใจสะใจ
ออกมาแล้วใช่ไหม
ยังน่าจะยังมั้ง
ออกมาแล้วป่ะ
ไม่รู้ เดอะโกยังอยู่แต่เดอะกิ๊กไม่แน่
อืมเหมือนจะออกมาแล้วป่ะอืม
แต่ว่าเดอะโกน่าจะยังอยู่นะโอเค ก็ประมาณนั้นนะทีนี้เขาย้ายเพื่อแก้ฮวงจุ้ยย้ายมาอยู่รัชดาเยื้องๆกับโพไซดอน
โพไซดอน
เราก็เอามาแฉก่อนเลย
อืม
ลากโยงมาถึงตำรวจคนไหนบ้างเยอะแยะกันหมด เราเนี่ยเป็นคนแรกที่บอกว่าเดี๋ยวนี้ตำรวจใช้ได้นะยกฐานะเป็นเจ้าของนะไม่ใช่เด็กเฝ้าแล้วนะ
อืม
โอเคว่ากันไป คนที่ออกมาแฉเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีคลิปออกมาให้ดูด้วยก็คือชูวิทย์
เจ้าพ่ออ่างที่รู้จักวงการสีเทากันดีอืม
อ่ะ ระหว่างสนทนากันตรงนี้ ย้อนกลับไปดู คลิปแอบถ่ายบ่อนรัชดา นะฮะ ก็ขอเบอร์เล็กน้อยก็แล้วกันประเดี๋ยวถ้าไปเจอหน้าใคร
บุคคลเขาจะเสียหายอืม
เห็นชัดๆแล้วประเดี๋ยวจะมีปัญหาก็ประมาณนี้ก็แล้วกันแต่คลิปนี้ก็น่าจะเคยได้เห็นกันตามสมควรนะ นี่ก็คือบ่อนรัชดาอภิมหาบ่อน
โหมีสล็อตมีทุกอย่างครบเหมือนสิงคโปร์เลยเนาะเหมือนสิงคโปร์เลยไหมเนี่ย
สุดๆเลยอะสุดๆเลย โอ้ยสุดๆเลยแล้วที่นั่นอลังการงานสร้างก็บ่อนอภิสิทธิ์อะ
อืม
อ้างชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ในแผ่นดินเต็มไปหมดเลยตอนหลังก็ถูกทลาย ก็รื้อทิ้งไปแล้วก็ปิดตำนานบ่อนรัชดา ไอ้ที่เขาเรียกว่าบ่อนรัชดาเพราะมันย้ายจากโคลันเซ่มาอยู่ตรงรัชดา หลายปีผ่านไปไวเหมือนโกหก
มันเนรมิตกลับขึ้นมาใหม่ได้เหรอหรือไง
ปรากฏว่าบ่อนรัชดามันฟื้นคืนชีพ
อืม
คือเอาอย่างนี้ผมไม่การันตีว่า บ่อนรัชดามันคืนชีพตรงจุดไหนของถนนรัชดาเอาเป็นว่ามันอยู่จุดใดจุดหนึ่งของถนนรัชดาก็แล้วกัน
อืม
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมไม่ได้บอกนะว่ามันกลับมาเกิดตรงนั้นเพราะว่าตรงตึกบ่อนรัชดา มันถูกทลายมันถูกรื้อทิ้งไปหมดแล้วล่ะ แต่ใครจะไปสร้างใหม่อะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้จริงๆอันนี้ผมไม่รู้แต่ผมกำลังพูดถึงบ่อนรัชดาผมเรียกมันว่าบ่อนรัชดาเนี่ยก็เพราะว่า มันมาเปิดบนถนนรัชดา
ค่ะ
อยู่ช่วงไหนของรัชดาผมไม่แน่ใจก็แล้วกัน
อืม
ผมไม่กล้ายืนยันเอาเป็นว่าผมไม่รู้ก็แล้วกันนะ อย่าไปรู้เยอะเลย ผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้จริงแล้วผมไม่การันตีว่ามันอยู่จุดไหนของรัชดาก็แล้วกัน แต่คราวนี้กลับมานี่มาดใหม่เลยนะเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าไอ้เจ้าบ่อนรัชดา ภาค2นะ มันเป็นตึกสร้างใหม่เว้ย
อืม
มีหลายชั้น เขาใส่คอนเซปต์เป็น Entertainment Complex
โอ้โหทำเป็น complex เลยครบวงจรนะสิมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการอยู่ในนั้น
คือสมัยที่อยู่พระรามเก้าเนี่ยบ่อนสมัยที่อยู่พระรามเก้าเนี่ย มันอยู่รวมกับอาบอบนวดก็ถือเป็น Entertainment Complex รูปแบบหนึ่งได้เหมือนกันนะ แต่ว่าฮวงจุ้ยมันไม่ดีเจ้ามือเสียตลอดย้ายมาอยู่รัชดายิ่งๆกับโพไซดอนคราวนี้อยู่แบบเป็น standalone
อืม
ก็คื
ออฟฟิศตึกของตัวเอง
อบ่อนเดียวๆเป็นบ่อนเดียวๆไม่มี
เอาบอลเดียว
entertainment อย่างอื่นประกอบแต่บ่อนรัชดาภาค2ซึ่งอยู่ส่วนไหนก็ไม่รู้ของรัชดา ผมไม่รู้นะตรงไหนผมไม่แน่ใจนะผมไม่ยืนยัน เขาทำเป็น entertainment complex นะ ในตึกที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมันมีทั้ง ค
อืม
ลับสไตล์แบบตืดๆตืดๆอ่ะ
อืม ไม่ค่อยรู้จัก
ป้าได้ยินไหม
ตืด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 
เออใช่ใช่ใช่ที่เขาเรียกกันคือศัพท์ยุทธจักรเวลาเขาเรียกตืดๆเนี่ยเขาจะรู้กันเขาจะรู้
อืม เด็กๆเขาเรียกตืดตืดเข้าไปตืดตืด
มันเป็นคำเฉพาะ ที่ใช้เรียก สถานบริการที่มีลักษณะเฉพาะตัว ไปตืดๆกันไหมรู้แหละไปติ๊ดๆไหมไปที่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
ตืดๆติ๊ดๆตืดๆไปตืดๆกันที่ไหน
ไม่ติดนะตืดตืดต้องตืดตืดตามจังหวะ อืม
โอเคจะมีดีเจเปิดแผ่น มีแสงสีเสียงโอ้โห
โอ้ยสลับกันแล้วก็เต้นกันแบบสุดสวิงลิงโก้อืม
สุดๆ เขาไม่ เรียกดิสโกเทคแล้วเขาไม่เรียกคำนั้นละจะเรียกว่าผับมันก็ไม่ใช่เพราะความหมายของคำว่าผับเนี่ยเป็นที่นั่งกินเหล้าคุยกัน
เขาเรียก ตืดตืด นั่งคุยกินเบาๆกันนุ่งกันนิ่ง
แต่ไอ้นี่ เอาเรียกคลับก็แล้วกันคล
เออั
บสไตล์แบบตืดๆติ๊ดๆเนี่ยโอเคประมาณนั้นก็จะมีส่วนผสมนะ
ไปแดนได้อะ
มันก็จะมีทั้งส่วนผสม มีทั้งส่วนผสมของ entertainment ประเภทตืดๆติ๊ดๆอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ มีโซน VIP
ทำอะไรอ่ะ
คนทั่วไปเข้าไปไม่ได้
ทำอะไรอะ VIP
มันเป็น safe house ธุรกิจ มันจัดเป็นสถานที่สำหรับไปเจรจาธุรกิจ
อืม
ไปเรียกไปรับ
อืม
ไปขอไปให้ ไปจ่ายอะไรกันตรงนั้น
อืม
ระดับ VIP อ่ะ
อืม
ก็ถ้าจะล็อบบี้จะขอจะให้จะเรียกจะรับจะอะไรจะอะไรจะอะไรจะลงตัวดิวดิวดิวดันดิวไม่ดันอะไรก็ไปคุยกันโซน VIP ตรงนั้น นะ
พร้อมมาก
ผม แล้วก็ขยับอีกนิดนึง อยากคลายเครียดโอ้โห
ทำไมอ่ะ
มันก็มีโซนเฉพาะเลยครับ แต่ว่าคนทั่วไปเข้าได้แค่ติดๆนะ
อืม
แต่ทะลุไปถึงโซน2โซน3นี่ เฉพาะคนแล้วนะ
อืมเฉพาะกลุ่มละเขาเริ่มมีสกรีนแล้วไม่ได้เข้าได้ทุกคน
เฉพาะกลุ่มละ เฉพาะกลุ่มละเฉพาะกลุ่มละ
อืม
แล้วก็ขณะนี้โอ้เขาบอกว่า ก็คนเยอะนะคนเยอะคนเยอะคนเยอะ คนเยอะละคนเยอะคนเยอะก็รับทราบกันตามนี้แล้วกันทีนี้ เวลาพูดถึงบ่อนรัชดา ผมก็จะเขย่าขวดเท้าความสั้นๆว่าบ่อนรัชดาสร้างตำนานตำรวจยกฐานะจากเด็กเฝ้าบ่อนมาเป็นเจ้าของบ่อนซะเองนั่นนะครับ รัชดาภาค2
Comeback
หุ้นส่วนก็ยังเป็นนายตำรวจอีก
อืมหุ้นส่วนนะย้ำว่าหุ้นส่วน
คือเขาบอกว่าที่นี่มันมีหุ้นส่วนอยู่3หุ้น
อืมสามหุ้น
หุ้นใหญ่สุดเลยเนี่ยนะหุ้นใหญ่สุดลงเงินจริงๆนะ
ลงเงินด้วย
เป็นนักการเมือง
เหรอระดับชาติ
ระดับชาติ
อยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัด แล้วภาคไหน
อดีตคนในเครื่องแบบ
อดีตคนในเครื่องแบบ
ห้ามถามต่อ นักการเมืองระดับชาติ
อดีตคนในเครื่องแบบ
นักการเมืองระดับชาติยุคปัจจุบันนี่แหละอดีตคนในเครื่องแบบ
อืมอ่ะเดี๋ยวไปหา หรือจะเฉลยก็เฉลย
จะถามตำแหน่งไหมล่ะ
หืม
ถามตำแหน่งไหมล่ะ
อยู่โซนแถวไหน
หุ้นใหญ่ลงเงินจริงๆอีก2หุ้นนั้นสงสัยจะเป็นหุ้นลมสงสัยจะเป็นหุ้นลม
หุ้นลม ก็ไม่เป็นไรเขาช่วยอย่างอื่น support ไง อืม
หุ้นส่วนที่2หุ้นส่วนที่3ที่สงสัยว่าจะเป็นหุ้นลมแล้วก็เป็นหุ้นข้างน้อยนั้นนะครับก็เป็นคนในเครื่องแบบ
อืม
ระดับบิ๊ก
คนในเครื่องแบบระดับ
มีทั้งบิ๊กและอดีตบิ๊ก
แสดงว่ายังอยู่ปัจจุบัน
เอากันแค่นี้ก่อนเอากันแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน คนที่ดูแลธุรกิจตรงนี้ให้ ในแวดวงยุทธจักรเขาเรียกกันว่า พี่บัง คือสมัยก่อนนะแถวเอกมัยแถวถนนวิทยุ จากถนนวิทยุลากไปกระทั่งถึงเอกมัยมันจะมีค็อกเทลเล้า มีค็อกเทลเล้ามีอะไรตรงนี้อะไรเยอะแยะนะตรงนั้นนะแล้วมีอะไรตรงนี้อะไรเยอะแยะนะ ในยุทธจักรก็จะมีอยู่คนคนหนึ่งในยุทธจักรเขาเรียกกันว่า พี่จ่า พี่จ๋าเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดังมากคือจะดูแล ธุรกิจ ไอ้สถานที่ไอ้พันอย่างว่าไอ้ที่ สวยๆงามๆเนี่ยไล่ตั้งแต่ถนนวิยุแต่เดี๋ยวนี้ก็รื้อไปแล้วเลิกไปแล้ววิยุไล่จนกระทั่งถึงในเอกมัยตั้งแต่หัวซอยชื่อแคมชื่ออะไรนะ
ที่อโคจร
เปียโนแล้วยังไม่รู้ <laughs> หลุดปากแล้วไล่ทะลุมาถึงท้ายซอยมันมีสัก 2-3 ที่ ซึ่ง ก็มีเจ้าของเนี่ย เฮียโต้งอะไรเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของสถานที่ไอ้พันอย่างว่าน่ะตั้งแต่วิยุยันที่ เอกมัยก็มีมากกว่าหนึ่งที่ด้วยแล้วก็มีพี่จ๋าเนี่ยแหละแต่ยุคนี้พี่จ๋าหลีกไป
อืม
พี่บังมาแทน
อืม
ที่ผมพูดอะไรวะเนี่ยก็ดูแลอะไรตรงนั้นน่ะนะแต่เวลาออกหน้าเนี่ยจะมีคนจีนออกหน้าแทน นี่ผมรู้มากอะไม่เอาวะไม่เอาพอละจบแค่นี้เอาประเด็นที่กำลังจะบอกนะครับก็คือว่า
อืม
บ่อนรัชดามันคืนชีพ
อืม
คนในเครื่องแบบ คนมีตำแหน่ง เป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนเดิม
แสดงว่าใครจัดการไม่ได้สิว่างั้น
ไม่รู้ ก็เล่าสู่กันฟังก็แล้วกันนะประมาณนี้ก็แล้วกันอย่าถามอยู่ตรงไหนผมไม่รู้ไม่แน่ใจ ไม่น่าจะเป็นที่เดิมนะ ไม่น่าจะเป็นที่เดิมนะไม่น่าจะเป็นที่เดิมนะ อ่ะนะผมถือว่าผมชดใช้แล้วนะผมตอบแล้วนะ
อ่ะจบเรื่องบอลจบเรื่องการเมืองเรื่องต่อไป
เออ เออ เอา
นี่เนี่ยเมื่อวานมีคนเห็นหมาแก่ที่สนามกอล์ฟ
เดี๋ยวเอาทองหล่อหน่อยก็ได้
เอาทองหล่อ
เอาทองหล่อหน่อยก็ได้ทองหล่อในยุทธจักรย่านทองหล่อเนี่ย มันก็จะมีที่กินเหล้าที่เที่ยวอยู่หลายเกรดหลายระดับหลายรูปแบบนะ แต่ผมจะโฟกัสเฉพาะ ระดับ
ไฮโซ high-end
high-end ไฮโซนักธุรกิจจริงๆนะ
อืม
ซึ่ง บางทีแก่ๆพวกนั้นก็ไม่พร้อมที่จะตื้อๆติ๊ดๆอะไรกับเขาหรอก
อืม
แต่ว่าสวยๆงามๆก็
อืมต้องมีบ้างต้องมีบ้าง
นิสัยแก้ไม่หายนะ
อืม
เรียกว่าอะไรกันไม่รู้นิสัยแก้ไม่หายจะเจรจาธุรกิจจะแลกเปลี่ยนจะรับจะจ่ายจะต่อรองอะไรต่อมีอะไรก็ต้องมีอะไรที่ นะ ประทินอารมณ์อะไรเงี้ยว่าไป ถ้าเป็นสถานที่เกรดพิเศษเกรด exclusive แบบนั้นนะ คุณแมวสาว ในยุทธจักรสำหรับสถานที่ประเภทที่ segment นั่นนะ มีอยู่คนหนึ่งชื่อดังมากเลย
อืม
เฮียออส
เฮียออส
เฮียออสมีฉายาด้วยนะ
อืมฉายาว่า
ไม่บอกถ้าบอกฉายารู้เลยแต่ที่แน่ๆไม่ใช่ออสไทโรดแน่ๆ
อืม อืม
<laughs> ไม่ใช่เด็ดขาด
อืม
นั่นน่ะไม่ประสีภาษากับเรื่องอย่างนี้หรอก
อืม
มันเป็นคนดี แต่เฮียออสคนเนี้ยใช้ได้เลยไม่รู้พอแล้วมั้ง นี่
นี่รู้ละเอียดขนาดนี้นี่ตำรวจเขาไม่จัดการอะไรเลยเหรอ
นี่เดี๋ ยวนี่เดี๋ยว เขาไม่ได้ผิดกฎหมายนี่
อ๋อไม่ผิดกฎหมาย
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายนี่
เปิดบ่อนอะไรไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ใช่ ที่ไหนใครเขาเปิดบ่อน
อ๋อไม่ใช่บ่อนเนาะ
ไม่ที่ทองหล่อไม่มีบ่อน
รัชดา
จะไปรู้เหรอผม จะให้ผมกันผมเป็นใคร
ก็เล่าละเอียดขนาดนี้นี่เหมือนกับไปท่องยุทธจักรมาเลย
ทีนี้นี่เดี๋ ยวที่ผมโยงไปที่ตรงทองหล่อก็เพราะว่า หุ้นลม สองคน ของบ่อนรัชดาภาค2นะ ก็ ไปนั่งณสถานที่ซึ่งถือว่า exclusive ย่านทองหล่อเช่นกัน
แล้วมีหุ้นลมไหม
ไม่แน่ใจนะแต่ไม่รู้สิก็ มีเฮียออส มา take care แล้วก็มีคนฝากฝังอะไรต่อมีอะไรแยกๆกันไปหมดนะ
สัมภาษณ์เฮียออสไหม
เอาสิ
<laughs> สัมภาษณ์เฮียออสเลย